ที่เราทำอยู่นะคะ แต่ร้านเราชื่อว่าร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะคะ อยากได้ซิ่นสวยๆ เรามีหลากหลายนะคะ มีตั้งแต่ราคาถูกจนราคาแพงนะคะ ราคาที่ซิ่นที่มีชื่อเสียงนะคะ เราก็หลั่นราคาไปเพราะว่าเรามีซิ่นหลากหลายชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซิ่นตีนจก ซิ่นทอมือ ซิ่นหมักโคลน ซิ่นเกี้ยนะคะ หลากหลายซิ่นเก้าลายอะไรก็มีนะคะ ราคาสูงๆ ราคาที่ อย่างเช่นเก้าลายนะคะเก้าลายเนี่ยก็มันเป็นงานงานฝีมือนะคะเขาจะมีตีนจกเก้าลาย นี่ก็เป็นงานที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสุโขทัยนะคะ ใครๆก็จะวิ่งเข้าหาตัวนี้ แต่ตัวนี้ใช้เวลาทำนานนะคะ สองสาม เดือนกว่าจะเสร็จค่ะ ราคาก็จะหลักหมื่นนะคะ แต่สำหรับคนที่ชื่นชอบชอบสะสมนะคะ ซิ่นจังหวัดต่างๆ ก็จะไม่พ้นซิ่นเก้าลายที่สุดของที่สุดของงานสุโขทัยนะคะ วันนี้เราจะมาสองแบบนะคะ ก็อัปเดตกันวันนี้มีมีมาใหม่อย่างละหน่อย เป็นซิ่นลายตะว้าทอมือทั้งหมดเลยนะคะ ก็เราจะมาผืนแรกกันดีกว่านะคะ ผืนแรกก็จะเป็นสีดำทองนะคะ สีดำทอง สีดำทอทองเป็นลายตะว้านะคะ เป็นงานทอมือแล้วก็เป็นลายพื้นบ้านนะคะ เรียกว่าลายตะว้า สีดำทองนะคะ เขาจะไม่ใช่สีดำซะทีเดียวนะคะ จะออกเหลือบๆทองทองเหมือนผ้าไหม แต่มันเป็นผ้าฝ้ายนะคะ สวยงามนะคะ เป็นจกสีแดง นะคะ จกตีนจกเขาจะเป็นสีแดงนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ เราอัดผ้ากาวให้เรียบร้อยนะคะ เป็นซิ่นสีดำทอง แล้วก็เชิงตีนจกสวย นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ อัดกาวให้เรียบร้อย หนึ่งพันแปดร้อย บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางก็อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ มาผืนที่สองนะคะ วันนี้เราจะมีสองแบบในคลิปเดียวกันนะคะ ผืนที่สองนี่เป็นซิ่นเข็นนะคะ เพราะฉะนั้นตัวซิ่นเข็นคือเป็นงานปั่น ปั่นเส้นฝ้ายสองสี ให้เป็นเส้นเดียวกันแล้วจึงทำการทอ ในตัว เนื้อผ้าก็จะมีลายที่เขาบิดเส้นได้ก็คือสีออกเอ่อบานเย็นเขียวอะไรประมาณนี้นะคะ เวลาเขาเป็นซิ่นมาเป็นผืนแล้วออกโทนเทา สวยมากค่ะ ซิ่นเข็นนี่ทำทำช้าทำยากนะคะ ไม่ค่อยได้ทำจะเป็นริ้วๆประมาณนี้นะคะ เขาเรียกซิ่นเข็นบ้านหาดเสี้ยวนะคะ ราคาก็ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ สนใจก็จับจองกันมาได้นะคะ ซิ่นเข็นนี่แทบจะไม่มีคนทำแล้วนะคะ เพราะว่างานทำช้าทำยากเขาจะเป็นลายคล้ายๆหางกระรอกนะคะ เป็นซิ่นเข็นลายโบราณของบ้านหาดเสี้ยว สีออกอมเทานะคะ สีอมเทา แต่ถ้ามองใกล้ๆก็จะมีหลากหลายสีอยู่ในเนื้อผ้านะคะ เป็นเข็นโบราณค่ะ ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ มาอีกผืนจะเป็นฟ้าอมเทานะคะ เป็นลายตะล้อนะคะ อันนี้เป็นลายตะล้อสีฟ้าอมเทานกพิราบนะคะ ต่อด้วยตัวเชิงสวยๆนะคะ เชิงสีแดงช้ำๆ อ่า ต่อด้วยหัวซิ่นเป็นสีแดงช้ำๆ สวยงามนะคะ สดใส แบบนี้เลยนะคะ เป็นสีฟ้าอมเทานกพิราบ ตัวซิ่นเขามีเสน่ห์มาก เป็นงานของท้องถิ่น บ้านหาดเสี้ยว อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ มาอีกผืนหนึ่ง เป็นตัวซิ่นแบบเดียวกันนะคะ แต่ตรงเชิงก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ผืนแรกก็เขาก็จะมีลายเล่นคนละลายนะคะ คล้ายๆกันนะคะ ผืนนี้จะคล้ายๆผืนแรก ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ สำหรับซิ่นลายตะวะลายพื้นพื้น ลายท้องถิ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมีอันนี้อีก เป็นซิ่นหมักโคลนต่อจกนะคะ อ่า เป็นซิ่นหมักโคลนต่อจก เป็นการสไลด์สีของซิ่นหมักโคลนนะคะ สีออกทับทิมนะคะ แดงทับทิมเป็นการสไลด์สีนะคะ แล้วก็ยกดอกประมาณนี้ อันนี้งานหมักโคลนนะคะ ต่อเชิงตีนจกค่ะ อัดกาวเรียบร้อยค่ะ สีโทนทับทิมนะคะ สีแดงทับทิมค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ สองพันห้าร้อย บาท สวยงามนะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบ ซิ่นหมักโคลนของจังหวัดสุโขทัยนะคะ อย่าลืมอย่าพลาด ซิ่นที่ต่อเชิงตีนจกเป็นหมักโคลนต่อจกนะคะ ราคา สองพันห้าร้อย บาท บริบ-บริการเก็บเงินปลายทางอยู่ที่ สองพันหกร้อย บาทนะคะ มาอีกผืนหนึ่ง อันนี้จะเป็นลายใหม่ของ อ่า ซิ่นหมักโคลนนะคะ ลายออกประมาณ เขาเรียกว่าลายสี่ขอเป็นตัวซิ่นนะคะ สีออกแดงมะเหมี่ยวช้ำๆนะคะ ยกดอกด้วยสีออกโทนเทานะคะ สีก็จะได้ประมาณนี้ ต่อด้วยเชิง นี่นะคะ เขาจะเป็นออกแดงแดงอมเทา เขายกดอกสีเทา สวยงามค่ะ ไทยๆ มีความเป็นสุโขทัยได้ชัดเจนนะคะ นี่เลยค่ะ จำหมายเลขไว้นะคะ ท่านใดชอบผืนนี้ ก็แจ้ง ผืนที่เท่าไหร่มานะคะ ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ มาอีกแล้วแดงทับทิมเหมือนเหมือนเมื่อกี้นะคะ เป็นแดงทับทิมแล้วก็เชิงก็จะเปลี่ยนไป แดงสไลด์สีทับทิม นี่เลย เห็นไหมคะ เชิงก็จะเปลี่ยนไปแบบนี้ สีสวยค่ะ สวยจริงๆ งานยกดอกแล้วก็งานสไลด์สีนะคะ เล่นการสไลด์สี ถ้าเห็นของจริงแล้วสวยมากค่ะ จะตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จหรือจะตัดเป็นอ่าทรง กระโปรงสุ่มทวิตอะไรได้หมด เป็นแบบโมเดิร์นก็ได้นะคะ มีลูกค้าเอาไปตัดกันเยอะแล้วค่ะ ไม่ต้องเป็นแบบผ้าถุงสำเร็จก็ได้ เอาไปตัดเป็นอ่า เขาเรียกก็เป็นเดรส เป็นอะไรได้หมดนะคะ อันนี้เย็บวงเย็บอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็อัดกาวเรียบร้อย พร้อมอ่าใส่ได้พร้อมนุ่งได้ ถ้าไม่ชอบก็แปลงแบบเป็นกระโปรงก็ได้นะคะ สวยงามค่ะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ผืนสุดท้าย ผืนสุดท้ายลายสีขออันนี้ชัดเจนนะคะ ยกดอกเขาจะยกดอกสีออกโอรสนะคะ แต่ว่าพื้นเขาจะเป็นสีแดงมะเหมี่ยว นะคะ จะออกลายๆประมาณนี้ สวยงามให้ดู ให้ดูลายใกล้ๆนะคะ จะเป็นลายสีขอ ซึ่ง เราทำมาใหม่นะคะ เป็นลายสีขอแบบนี้เลย ยกดอกสีออกโอรสนะคะ ยืนพื้นด้วยสีแดง ยืนพื้นด้วยสีแดงเห็นไหมคะ ยืนพื้นด้วยสีแดง สวยนะคะ ลายเขาจะสวยมาก ชัดเจนนะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ แดงก็จะได้แดงแบบแบบนี้เลยนะคะ แดงแบบนี้ลายแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เป็นลายสี่ขอ เป็นหนึ่งลายที่เราทำตีนจกนะคะ แต่เราเอามาทำเป็นตัวซิ่นค่ะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ สีสวยมาก สองพันห้าร้อย บาท งานเด่น งานชัดเจน แล้วก็อ่าแน่นนะคะ งานทอมือนี่ โอเคเลยนะคะ แน่นมาก เรามีสองแบบนะคะ วันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แชร์ให้เพื่อนๆ ได้รู้ว่าเรามีอะไรมาใหม่นะคะ การกดกระดิ่งสั่นเตือนหรือกดติดตามทำให้เราได้ ติดตามได้ได้อัปเดตว่าเรามีอะไรมาใหม่ ก็เขาก็จะไปแจ้งเตือนนะคะที่มือถือนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมติดตามกันเรื่อยๆ แล้วเราจะมีอะไรใหม่ๆมาเรื่อยๆ อัปเดตกันเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้แล้วพบกันในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดี